สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มื้อนี้พอพอสาวผู้อีสานหากินจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมาซองหน่อไม้จ้า มันสิออกบ่พี่น้อง มาหาซองเบิ่งหน่อไม้
อืมบอก
ซองเราก็ซับพร้อม
ไปว่ากันได้ซับโลด
ไว้ว่าก็เห็นแล้ว
อืม
ไปว่าก็ได้ซับโลด
นั่นน่ะ
ครับนอนหนึ่งอยู่ไหนมีอยู่ สามนอนตัวไหน
หน่องามงามเนาะก่อนนี้เนาะ
อืม
บ่ผ่า
นี่ยังเฮ็ดอีหยังที่เปลี่ยนเลยเปลี่ยนดี
แต่ว่าอัน
เฮ็ดปุเฮ็ดนั่น
ถุงมือบ่ได้ใส่
เฮ็ดนั่นเฮ็ดปวกอยู่เฮ็ดบ่เฮ็ดเพาะ เฮ็ดเพาะเป็นก็คือว่าพุ่นล่ะเพิ่น
เดี๋ยวเห็นอยู่จ้ะ
เห็นเห็นบ่
โอ้มันออกนี่นี่ต้องหักเอา
เคลียร์เขาไปเลย
นี่ต้องหักเอา เอาไปต้มเนาะน้องหน่อยๆสิ ซีนอ มากับนายพรานคือเก่าล่ะจ้ะ
อืม สีนอครับ สีนอสีนอมาไปโอ้ย
อันนั้นสองงอซ้อนกัน
มันไหนข้างในนอนหนึ่ง
มากับ คุณแม่ด้วยจ้ะ
อ่ะ
นี่
หาเบิ่งถุง
พามาออกกำลังกาย
ตัวนี้เดี๋ยวถุงดัง
อยู่บ้านหลายสิเป็นง่อย
อืม ไปไป
โอ้
เอานั่นก็ทิ้ง
บักนี่เนี่ย มันเป็นหยังโดนน่ะ
หมาสิตายน้ำ
อืมสองสองนอ
ไม่อัน ปลาเด้อจ้ะน้องไม่บง พี่น้อง
เอ้ย
อืม อืม มันดิ สับรถ
เห็นบ่
เห็น
เห็นว่าน้อหน่อยสิแสบเด้น้องใหม่อันนี้ขมแสบเด้อจ้ะ นั่น
มันไหน
น่ะเห็นบ่ แสบเด้นี่จ้ะ
อืม
หาแบบว่าคนก็ได้
นะครับ
ว่าพี่น้องเบิ่งดูน้อนี่แหม น้องงามเนาะ
สับไปเลย
เออ มางามต้นนี้
อืม
เดี๋ยวเอานี่ออกกัน
อืม
เดี๋ยวนอนหนึ่งพี่น้อง ร้อยตะกล้องบ่เนี่ย <coughs> แม่ซับก่อน ของตะป้าอะไรกับเจ็บคอแหละล่ะพี่น้อง
โควิดแดก
ที่ไข่ไข่กิน ไข่กินแล้ว
ที่เห็นกูยันหนีขึ้นกูเฝ้าเรียน กูเฝ้าเรียนเขาห้องกูเห็นมันเนาะ
โอ้กอนี่แม่พี่น้อง ปาดกอนี่ หลายอยู่เด้ทั้งนี้พี่
เออเออเออ
กอนี่กอนี่พี่น้อง
กูก็ฟังน้ำเห็ดอยู่
เฮ็ดเสียเนี่ย
เห็ดอีหยังเด้
โอ้ยเฮ็ดเฮ็ดเบียร์เอาให้บุ
ห้อยเพิ่นเคลียร์เห็ดเต็มกากซากอยู่พี่น้อง
ให้เป็นเจียเป็นเห็ด
ครับผม
เห็ดคอ
อืม
สาวผู้เอาหน่อไม้นี่ล่ะจ้า เอาหน่อนี่ให้แม่นะงับเข้าไปใกล้ๆหน้าปกเรา พี่น้องเอ้ย มาหาหน่อไม้น้ำกันเด้อ หน่อไม้นี่แซ่บเด้อจ้า
ที่เราครับ
แกง ต้ม เครื่องต้มเครื่องแกงเครื่องพริก
ปุ่นคุณยายแล้วยางเบิ่งดูล่ะ ยางไหวบ่บุ อยากมา ป้าด
งาม
โน่นี่แม่ เบิ่งดูล่ะ
ตามมันเด้อเตามันจะกลมเลย
สับเลยสับเลยสับเลยเดี๋ยวแม่ถมไปก่อน ถมไปก่อนพี่น้อง นี่สิได้เกิด นี่สาวผู้มีบูดเด้อจ้ะ พี่น้องอ่ะ
อืม
เอาพี่น้องเบิ่งนะ มีพี่น้องทักเขามาว่าสาวผู้บ่ใส่บูท
บูทครับบูท
ใส่แล้วเด้อจ้ะมันอึดอัดแต่บูทมันก็สิเป็นสันๆเด้อจ้ะ
อืม
มันอึดอัด
ให้พูดได้ว่าสิ
อืม ตุ่มนะ
เอาละครับ
อะไรสิแล้วว่าเฮ็ดเป็นเฮ็ด
นี่
ออกดีดีก่อนนี่จ้าออกดี
ว่า สามนอครับ นี่แม่นนอนหนึ่งบ่ได้อันนี้นอนหนึ่ง
มาที่นี่
น้อยน้อย
สาวผู้สิซับแล้ว นองามเนาะนออันนี้ไหม
อืม
เขาคือบ่ออกเฮ็ดอ่ะคือบ่เห็น
ครับนอ เอามาไปซีนอมาเลย อืม นอขอใต้กะทิ นอขอใต้ดิ
อ้าวเฮ็ดติ
อืม เจอ
เฮ้ยหาไม่ใส่ถุงยางมันก็บ่คือกระต้าแล้วเนาะเฮ็ดก็ได้แล้วหมองมันก็บ่ออกคือว่านี่
เงา เงาห้ามผม อืม
เนาะ นี่บ่
เอาครับอืมใกล้
ปาด เอามาทวงคือแถวมันนองงามอีหลีเด้พี่น้องข้างนอกไหม เออนองงามอีหลี ปัดนอนี่ไหม เห็นในกล่องสิบ่เท่าใดดอกแต่ว่าข้างนอกนี่งามอีหลี เตรียมตัว
อืมอืม
โอ้ย
นี่หรอ
ได้บ่เนาะ
นี่เลย
ก็เป็นทรงนี่
อืม
โอ้ พี่น้อง ปัด ได้นอหยังกับว่าจะอ่อนทอหน่อใหม่บงได้จ้ะมันแสบก็มู ตามสาวผู้ว่าหรอกว่า แสบอีหลีเนาะอันนี้
ต้นนี้ครับ
อืมนี่จะไปตา
หาเนาะ หาหน่อไม้ก็สิเห็นเห็ดก็สิบ่เอาหน่อไม้ก็สิตัว
แล้วคือว่าเราแกงแซ่บกว่าค่ะ
ก็สือคือว่าจะจางแต่
ตัวรอปนน้ำล่างบา
อาสันตัวเนาะ
แล้วว่าอันอันหน่อไม้อยู่นี่คือบ่กินมันบ่แซ่บคือของแม่แกงติว่าซั่น
อีฝนว่าบ่แซ่บเนาะ
โอ้ยมึงนอนนี่เนอะเสียดายแท้โอ้ยซับแม่
สามารถ
ขาวดี
กูบ่เลิก
มันก้นยากพอมันนั่น
คนมันอยากหลายหมู่นั่นแม่มันเอาไปส่ง
เป็นแก่นๆ
มันก็จิ้มได้คำเดียวโอ้ย เป็นมันกันละอ่อน เสียนอบอกไงผู้
เฮ้ย
อี
มันละ
ละหาไว้หาไว้
สองอันแล้วสองอันแล้ว
หาไว้ พี่น้องให้ยายหาไว้
เนี่ยเห็นบ่นอนี่บักไงเลยอันนึงก็อยู่หั่น
ยายหาไว้ถ่าเฮาถ้าไปสับ เต้าหน่อยเฮาเอาไปต้มพี่น้องต้มกินกับตำบักหุ่ง แซ่บ อืม
ใหญ่อยู่
นอนยาวแล้วพี่น้อง
กูบ้าที่
เขาสับเอาเนาะ
เห็นยังมันบินในต้นยูคามันว่านี่
แกนติ
แลนแลนแลนไปหาผู้คนแหละอีหาเมืองสนุกแตนอยู่ไสอยู่นั่นน่ะว่าซั่น
ผู้ใด
นี่ว่านี่
ที่
เฮ้ยนอนี่แต่ว่าหมดอันนี้หลายๆ
มันมาคันมันมันลื่นกันนะต่อซับ
หมดดินตัว หมดดินหมดดิน
กัดบ่ได้ได้หมดอันนี้เจ็บแท้ๆได้นี่
มันลื่นเลย เปื่อยป่ะ
หมดดินมันกัดตัว
แม่น
กัดปวด
โอ้เสียง
อืม
โอ้ยจังได๋เสียวได้
เรื่องไหม อืม
นี่ออกมาเบิ่งข้างนอกพี่น้อง
ตัว
ป่าทิโท สุดยอดของหน่อไม้
จับผม
ผมให้ก้นยันหมดพี่น้อง
ของแซ่บอีสาน
เออเออมันก็เป็นยังไง มันจะสวยอยู่นั่นดี
อ๋อเห็นอยู่
สับเลย
มาซับอันนี้จ้า
มันก็จะคมเขา ว่าเขาจะ
ได้คือกันจ้า มาเก็บจ้า พี่น้องมาแบ่งหน่อไม้ไปแกงเด้อพี่น้อง อยู่แถวใกล้ๆกะมาแบ่งไปแกงเด้อเพียสิเต็มตาใหญ่แล้วเด้อเพียตาใหญ่เด้นี่ สวยจังเลย
นอนเยอะขนาดนี้
เนี่ยมันเป็นสีชมพูเนาะ
นอมันนี่มันบ่ใครมีหนามแต่นอมันผลบ่ใครมีผลหรอก
ด้ามเด้อ ก่อนนี่น้อยใหญ่เด้ตามเคยมาซับเอา ว้าว สวยมากจ้ะ
แดงคืนครับ อืม ตั้งทะเลอยู่ล่ะ เนี่ย
เหรอ
พอท้ายพอพอท้ายแล้ว
พี่น้องเขาเห็นบ่
ของมันก็ได้เนาะ
เดี๋ยวมาเขา เดี๋ยวมาเขา
อ่ะ นะครับนอนหนึ่ง สวยงามมากเลย
เดี๋ยวก่อน
แล้ว
เอาตัวนี้ออกก่อน
อืม จะไม่มีคนตัวไหน
เอาข้างใจก็มีอีก
เอาโอเค ดูได้เลย
เดี๋ยว
นี่กลับไปแล้ว
มาห้อง นี่นี่ บักอ้วนเลย
มันทิ้งไว้ดิ
แม่ซับลงมาทั้งพี่
ตอนนั้น
ที่มูทมไปกันมั้ง
บัวเกิดไหม
อืม
มาบัดนี้ จะพานิ่งแล้ว ใส่นอน
นี่ นี่ นี่
แม่เราเห็นไว้เราเคลียร์ไว้ เนี่ยนอนไงไง บักคักเลยนอนนี่ อย่ากระพริบตาพี่น้อง <laughs> บักง่ายอีหลีไปย้ายเบิ่งเนี่ย ข้างหน้านี่บัดนี้ อ้าวนี่
ระเบิด
เสียมก่อนทั้งนี้ โอ้โห พี่น้อง หู บ่อยากสิพาก ง่ายอีหลีพูดล่ะ
เห็นตะโฟขึ้นมาแต่
ยายเราเห็นไว้พี่น้อง ยายติ๋มยายติ๋ม <laughs> ติ๋มบาเบอร์
เกียงสามนอกก็อิ่มกัน เนี่ยไม่เกียง
ฉันได้ต้มกินบ่เบิด
เอาจังสี่เด้อแกงอ่ะคันสิแกงหวาน
น้ำกินพอกัน
เต็มตาแล้ววะที่ไหน
ตาใหญ่ครับอันนี้ผมมันมือมันตาหน่อยเด้
ตาใหญ่
ตาใหญ่เด้
ตาหน่อย
โมเมนตาหน่อยเด้ว่ะติ
ตาใหญ่เด้อมัน
อุ้ยคักอีหลี อันนี้เอาก่อน คักคักคัก พี่น้อง
อืม
ง่ายบ่สะใจบ่จ้ะพี่น้องงวดนี้ ตั้งแต่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้สาวผู้อีสานหากินแน่เด้อจ้าฝากเป็นกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพากินน้ำกินทาก่อนพี่น้อง โอ้ย ง่ายบ่
เอาแต่โตมันมันเสียงซับ
มืดบ่
นี่มันได้เห็นแล้ว
หน่องามอยู่เด็กอะ
งามอยู่ดีละ มันจะปูน
เดี๋ยวหัวอยู่ตรงกลางข้างใน หน่องาม ป้าด พี่น้องเอ้ย สะอ่อนเนี่ยน้องใหม่งวดเนี่ย งามคัก
ครับเนี่ย
พาหมาเข้าไปหันสิ
พอแล้วล่ะ
เอาละ
ไปแกงไปแกงกินเที่ยงพอดี
อืม
นี่หนัก นั่นล่ะจ้าพี่น้อง หาบ่หลายกอดอกจ้า ได้เต็มกระตาแล้วเนาะพอเนาะมันหนัก
แม่นอยู่เต็มตาตาใหญ่เด้
ตั้งแต่เขาบ่ไปดอกเนาะ
บ่
มันได้หลายแล้วจ้ามันหนัก มันก็ออกแน่อยู่ล่ะจ้าแต่ว่ามันไปเลาะบ่เบิดดอก เพราะว่ามันก็พอแกงแล้วเนาะ สองครัว พี่น้องไปแกงตอนเที่ยงแซ่บๆเด้อจ้าเด้อ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวผู้ในเด้อจ้า เป็นกำลังแรงใจเขามาเนาะจ้าเนาะ ฝากกดติดตามให้สาวผู้ในเด้อสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ผู้นึงนั่งสมกขมกว่า
สวัสดีจ้า
อ่าผู้ นั่งสมกกับผู้ละเมื่อยแล้ว
<laughs> ไปกันเลยจ้า
เมื่อยแล้ว
ใหญ่แล้ว